สวัสดีค่ะมะเหมี่ยวนะคะ คลิปนี้นะคะเหมียวจะมาทำคลิปสุ่มแจกของรางวัลค่ะ ก็ตามที่เหมียวเคยรีวิวไว้นะคะ ว่าเหมียวมีของรางวัลมาแจกนะ ก็คือแบรนด์เคลียร์โน้ตกล่องนี้เลยค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะที่เหมียวบอกไว้ว่าเหมียวจะสุ่มแจกของรางวัลในวันที่ 30 มีนาเนาะวันนี้เป็นวันที่ 31 มีนานะคะ พอดีว่าเมื่อวานนี้ 30 มีนาเนี่ยเหมียวติดธุระนะคะ ก็เลยไม่ได้มาแจกของรางวัลนะคะพอดีแล้ววันนี้เหมียวเลิกงานมาก็เลยรีบมาทำคลิปแจกของรางวัลให้กับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะคะ ว่าของรางวัลที่เหมียวจะแจกให้กับเพื่อนๆผู้โชคดีเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งเนาะนี่เป็นกล่องเคลียร์โน้ตแบบนี้นะคะ เปิดมานะนี่ก็จะเป็นถุงผ้านะคะ อันนี้ถุงผ้าที่เหมียวเคยให้ดูไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเจลนะคะ อันนี้เป็นเจลทั้ง2สูตรเลยนะคะ เป็นเจลล้างหน้าทั้ง2สูตรนะคะ ทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าเลยนะคะ ก็แจกให้กับเพื่อนๆไปเลย1ท่าน1รางวัลนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ แล้ว1เดือนที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกกันหลายท่านเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ ทุกๆคนที่ได้ร่วมสนุกกันเข้ามานะคะ รายชื่อทุกๆคนอยู่ในแก้วใบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเหมียวเนี่ยไม่ได้คัดเลือกจากความพึงพอใจว่าเหมียวชอบคอมเมนต์นู้นเหมียวชอบคอมเมนต์นี้ไม่ใช่นะคะ คือจริงๆแล้วทุกๆคอมเมนต์ทุกๆเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมสนุกกันเนี่ยเหมียวชอบหมดทุกคนเลยนะคะ ทุกๆคนที่ร่วมสนุกกันน่ารักมากๆเลย บอกมาถึงรายละเอียดว่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนใช้แล้วเห็นผลเป็นยังไงทำตามกติกาที่เหมียวบอกไว้เป๊ะๆเลยนะคะ น่ารักมากขอบคุณกันมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้เรามาวัดดวงกันนะคะ ใครที่จะได้ของแจกจากเหมียวไปเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นก็คือดวงทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ดวงดีโชคดีก็ได้รับไปนะคะ มาวัดดวงกันล้วนๆค่ะแต่บอกก่อนนะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เหมียวที่ไม่อยู่ในกติกาที่เหมียวแจ้งเอาไว้นะคะแบบว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเข้ามาคอมเมนต์สอบถามในเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเหมียวไม่ขอนำรายชื่อเข้ามาจับรางวัลด้วยนะคะ เพราะว่าถือว่าไม่อยู่ในกติกาที่เหมียวบอกไว้นะคะ จะมีแค่เพียงแค่รายชื่อสำหรับเพื่อนๆที่เข้าร่วมสนุกแล้วก็ทำตามกติกาที่เหมียวได้บอกไว้เท่านั้นนะคะก่อนที่เราจะมาจับรายชื่อผู้โชคดีกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เหมียวต้องขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์นะคะ ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้เหมียวได้ทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆมีน้องๆหลายท่านนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกเหมียวว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ตามเหมียวแล้วนะคะใช้แล้วหน้าดีขึ้นจริงๆใช้แล้วสิวหายขึ้นจริงๆนะคะบางคนก็บอกว่าเพิ่งจะรู้จักผลิตภัณฑ์ที่เหมียวแนะนำเนี่ยเป็นครั้งแรกพอได้ใช้แล้วก็ ใช้แล้วดีจริงๆเข้ามาขอบคุณเหมียวที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะโอ้ยเป็นกำลังใจให้เหมียวมากเลยน่ารักมากๆเลยนะคะได้เวลาจับรายชื่อแจกของกันแล้วนะคะเดี๋ยวเหมียวจะจับมา1รายชื่อนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นคือเหมียวตื่นเต้นแทนเพื่อนๆมากเลยเนาะว่าไม่รู้ใครจะได้ไปนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะนับ1ถึง3แล้วก็หยิบมา1รายชื่อนะคะโอเคเริ่มนะไม่มองด้วย1อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น2 3ได้มาแล้วนะคะ1เบอร์ จะเป็นใครนะคะจะเป็นชื่อของใครนะคะ เดี๋ยวแม่จะแกะก่อน ลุ้นลุ้นลุ้น ชื่อคุณจริญญาใช่ไหมเอ่ยอ่านเนี่ยอ่านว่าจริญญาใช่ไหม จริญญาค่ะเห็นไหมคะอ้าวเห็นไหมกล้องไม่โฟกัส คุณจริญญานะคะดีใจด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะเหมียวจะทักไลน์ไปนะคะตามที่คุณจริญญาเนี่ยทิ้งไลน์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวเหมียวจะทักไปหานะคะแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในไลน์นะคะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการร่วมสนุกกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะเหมียวขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่เข้ามาร่วมสนุกกันเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะทำตามกติกาที่เหมียวบอกไว้เป๊ะๆเลยนะบางคนเนี่ยอธิบายมาแบบหูยาวเหยียดเลยอะอธิบายมาเป็น10บรรทัดเลยอะค่ะหูน่ารักมากๆขยันพิมพ์มากๆเลยนะคะน่ารักจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าเสียใจนะที่ไม่ได้ของแจกจากเหมียวนะคะถ้าเกิดครั้งหน้าเหมียวมีของแจกอะไรอีกก็ขอให้เข้ามาร่วมสนุกกันอีกนะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้ก็อย่าน้อยใจนะคะอย่าเลิกติดตามเหมียวนะคะติดตามเหมียวต่อไปนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้เหมียวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดผลิตภัณฑ์ดีๆที่เหมียวมาแนะนำนะคะวันนี้เหมียวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ